ช่างต้นทาทาชลบุรี
อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ อ่า นี่รับเข้าวิ่งหนึ่งเคสทาทาดีเซลตัวร้อยห้าสิบ เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการ วิ่งไม่ได้นะเร่งไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะ อ่า สตาร์ทติดยาก ไฟรูปเครื่องโชว์ เช็คโชว์นะ มาดูรถนะมามีอาการประมาณนี้นะ เร่งได้ประมาณ สองพันแปดร้อย รอบแล้วก็ไฟ เช็คเครื่องโชว์นะ ทดสอบวิ่ง test นะ อ่ารอบจะตัดอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะไฟ check engine เด้งนะ รถวิ่งได้แค่ประมาณนี้นะครับ มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะว่าโค้ดขึ้นเกี่ยวกับอะไรนะไฟที่โชว์ขึ้นเกี่ยวกับ เซนเซอร์ cam มีปัญหา อ่าเซนเซอร์ cam ตัวหนึ่งนะ มาดูกันว่าใช่ไหมนะว่าเซนเซอร์ cam หรือเซนเซอร์หัวหมู เปลี่ยนเซนเซอร์ cam ดูก่อนนะ อ่า ซีนอ่าเซนเซอร์ cam เอเซนเซอร์หัวหมูนะ มีปัญหาเดี๋ยวดูก่อนนะว่า เปลี่ยนแล้วหายไหมมันมีน้ำมันอยู่ในหัวหมูนะ มันรั่วมาจาก ซีลท้ายเครื่องหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนเซนเซอร์หัวหมูดูก่อน อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเซนเซอร์สองตัวนะเซนเซอร์ cam กับเซนเซอร์หัวหมูนะ อ่ามาดู โค้ดลบออกแล้วไม่มีโค้ดแล้วนะครับ อ๋อตอนแรกเปลี่ยนทีละตัวแล้วมันลองสตาร์ทแล้วรถมันเป็นอาการคล้ายๆกันเหมือนเดิมเลยละ อ่าตอนนี้ก็ โค้ดไม่มีมาลองสตาร์ทเครื่องดูฮะว่าไฟโชว์เร่งขึ้นไหม มีไฟโชว์ไหม สตาร์ทติดง่ายฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองขับวิ่ง test กันดูนะ ว่ารถวิ่งออกหรือยัง หลังจากแก้ไขแล้วนะมาทดสอบวิ่ง test กันดูนะ ไฟไม่มีโชว์แล้วนะ รอบก็เกินจะ สองพันแปดร้อย รอบ รอบปกติรอบเครื่อง อ่า ลูกค้าแจ้งเพิ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะจัดการให้จบทีเดียวเลยอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ อ่าเป็นทาทาดีเซลตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะตัวใหม่นั่นเอง เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการเร่งไม่ขึ้นนะวิ่งไม่ออกรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะวิ่งได้แค่นั้นนะ อ่าจากที่ตรวจเช็คก็คือเกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ cam กับเซ็นเซอร์ flywheel นะมีปัญหา อันนี้ก็เปลี่ยนสองตัวนี้ก็ เรียบร้อยวิ่งได้ปกติพร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์นะฮะอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ